ใช่อันนี้คือชาร์จเข้าแล้วเนาะ
ว้ายเขียวแล้วเขียวแล้วกระพริบ ไม่กระพริบ ไม่กระพริบปิ๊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 บ
อเมริกาโน่ส้มเราเป็นน้ำส้มสองซุปไหมคะหรือว่ายูซุ
ปลดล็อกเหรอ อ่ะปลดล็อกก่อน ปลดล็อกแล้วไงต่อ
ไม่ต้องรอห้าวิหรอครับ
ดึงออกดึง ออกไหม
ไม่ออกครับ
ไม่ออกเหรอ
ครับ อ๋อเมื่อวานน้องกดเสร็จชาร์จก่อนเนาะครับ
กดเสร็จสิ้นก่อนเปล่า
มันไม่เห็นมีอะไรให้กดเลย
อ๋อมันล็อกไปอีกแล้วเนี่ย
มันล็อกอ่ะครับ
ให้กดปลดไหม
กดกดกดใหม่ครับ
แล้วก็ล็อกใหม่ แล้วก็ล็อกใหม่ แล้วก็ปลดใหม่ แล้วก็นับห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ไม่ออก
ไม่ออก
ทำไมถึงออก หรือมันต้องดึงอะไรเนี่ย